ก็สวัสดีนะครับ อยู่กับผมนะครับ ที เค Super Joss Channel นะครับ และวันนี้นะครับ ผมจะมาเล่น Murder สาม กับคุณออกัสและคุณบีมบีมนะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับคุณบีมบีมนะครับทำช่องอยู่ครับ ชื่อว่าช่องบีมบอย Channel นะครับ แล้วก็คุณออกัสทำช่องอยู่ชื่อว่า ชื่อว่าอะไรครับ คุณออกัสชื่อว่าอะไรครับ ชื่อว่า Overseal นะครับเขาบอกผมมาอย่างนี้นะครับท่านผู้ชมอาจจะได้ไม่ไม่ได้ยินเสียงนะครับ เพราะว่าตอนนี้ผมคุยกันในมีตนะครับ อยู่ที่หูฟังนะครับท่านผู้ชมอาจจะไม่ได้ยินเสียง
สำหรับเราส่วนตัวเลยนะเรารู้สึกว่ามันมันเหมาะกับการแบบ
ใช่ครับ ตอนตอนนี้นะครับ
มันมีมันมีพวกเอ่อเขาเรียกอะไรอะของเล่นต่างๆให้เด็กๆอะเล่นเยอะมากแล้วมาหาความรู้ได้แบบเยอะมากๆแบบ
ใช่ครับ ใช่ครับ ผมฆ่าคุณบิมบีมเมื่อกี้นะครับ เมื่อกี้เขาเมื่อกี้ผมฆ่าคุณบิมบีมนะครับ แล้วผมตอนนี้นะครับกำลังได้เสียเปรียบแบบสุดๆนะครับ ตอนนี้ผมก็ยิงปุ้ม โอ้โห ผมตายครับท่านผู้ชม
อีกสักพักหนึ่งรู้สึกว่าไม่จำเป็นต้องอยู่เต็ม
ปืนเกมนี้นะครับ สวัสดีครับคุณบิมบีมนี่ครับ คุณบิมบีมครับ สวัสดีครับ
อากาศก็ค่อนข้างโหดร้ายกับเรา
เขาเป็นประชากรคนไทยนะครับ และตอนนี้ครับ เราจะมาส่องคุณบิลูก้านะครับ ว่าเขาทำอะไรอยู่นะครับ
ไอตัวแบบเอเวอเรสต์อะไรก็ดีอะไรก็ชอบ
อ้าว มันจบไปแล้วครับ ตาจบไปแล้วครับ ตรงนี้โอเคครับ <laughs> มาครับรูตูประชาชนครับ มา
ก็เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการเที่ยว Animal Kingdom
ผมก็จะทำไปด้านบกเหมือนกัน เดี๋ยวผม
นี้มีความเหนื่อยอ่อนจริงๆมาถือว่ามาช้า
เดี๋ยวบิมบีมขอถ่ายด้วย มา
เสร็จทุกอย่างแบบเร็วมาก
มายืนอยู่ตรง อ้าว ตื้อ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 
ครบหมดแล้ว
โอ้ ตอนนี้นะครับ ผมได้เป็นจุดๆๆแล้วครับ ไม่มีใครรู้นะครับ
มันก็ cancel ไปมันไม่ได้เปิดครบนะคะก็เลยอาจจะทำให้แบบ
อย่ามาเสียใจทีหลังนะครับ
ค่อนข้างเร็วเลยทีเดียวเชียว
ใครอยากเทรดกับผมบ้างครับ ผมจะให้ของคุณฟรีครับ เอาไหม
แล้วก็ Universal ด้วยนะคะเราติดตามกันนะ
อ่าโอเคครับ คุณออกัสเอาไหมครับ ผมให้ของคุณฟรีครับ ใช่ครับลงท่อแล้วครับ impostor นะครับ เดินกันสามคนดูสิครับ ใช่ครับ ตอนนี้นะครับ ใช่ครับ และตอนนี้นะครับ ผมก็กำลังจะเดินตามพวกเขานะครับ แล้วพวกเขาก็ปีนบันไดขึ้นไปแล้วครับ ผมก็จะปีนตามเขาเขาขึ้นไป แล้วผมก็จะอธิบายเกมนี้อีกรอบหนึ่งนะครับสำหรับใครที่ยังไม่รู้นะครับ เพราะว่ามันเป็นเกมแบบที่เราต้องโกหกไม่ไม่ไม่โกหกก็ได้นะครับ คือเรานะครับ ต้องเอาชีวิตรอดจากฆาตกรนั่นไงครับฆาตกรเห็นไหมครับเขาถือมีดแล้วเขาถือมีดมาจะมาสับแล้วครับเขาถือ โอเคครับ <laughs> นู่นครับเบิร์ดเอ้ยการ์ดเห็นมาด้วยปะปูผมตายท่านผู้ชม
ที่ดิสนีย์เวิลด์ที่นี่นะคะอย่างที่เราก็ เกิดเกิดกันไปแล้วนะคะในคลิปที่แล้ว
ใช่ เออท่านผู้ชมครับแป๊บนึงนะครับ ขอพอสคลิปแป๊บนึงนะครับ พอดีมีปัญหา ผมยังไม่ได้กดอัดเลยนี่นะ อ้าวผมกลับมาอีกรอบนึงแล้วนะครับเมื่อกี้ผมลืมกดอัดนะครับท่านผู้ชมลืมกดอัดจริง ๆนะครับ ผมก็ว่าอยู่เวลาไม่เดิน โอ้โห
ไม่แล้วท่านผู้ชมมันจะรู้ไหมว่าลืมกดอ่านมันขึ้นมาใหม่แล้ว อย่าแบบ
ผมไม่ได้ตอกย้ำนะครับ ตอนนี้คุณบีบีเขาบอกว่าเขาไม่ได้ตอกย้ำนะครับ ตอนนี้นะครับเขากำลังเมาส์มอยผมอยู่นะครับครอบครัวผมครับเขากำลังเมาส์มอยผมอย่างเมามันครับ และตอนนี้นะครับ ดูซิว่าจะได้เป็นฆาตกรหรือไม่ครับ โอ้โห จุดผมเป็นจุดๆๆนะครับ โอ้โห สุดยอดครับ <coughs> เออมีมใช้ skin มีดยัง อู้อู้ค้อนค้อนแบนค้อนอู้ ผมอยู่ผมอยู่ในห้องเดียวกับค้อนแบนนะท่านผู้ชมแล้วผมออกไปยังไงน่ะ โอ้ผม เอ้าคุณไม่เป็นเลยครับ อืม ข้างบนมีคนโบยเงินด้วยครับ
ระบายสีกันด้วย
เย่เย่ อืม แล้วโอกาสการเป็น murder ของคุณกี่เปอร์เซ็นต์แล้วครับเนี่ย เหมือนกันเลยครับ
น่าจะเป็นแบบ
<coughs> โหมันจะอะไรกับปะเอ้ย
ปาร์คนี่ เต้ดูรถเข็นดิ
ตอนนี้คุณกลัวอะไรที่สุดครับ ผมกลัวค้อนแบนครับ กลัวมากเลยค้อนแบนครับ อ๋อโอเค คุณบีมอยู่ไหมครับ โอ้ คุณบีม คุณถือ คุณถือมีดมา คุณเนรคุณ คุณเนรคุณ ฮ่าฮ่าฮ่า แน่จริงก็จับข้าให้ได้สิ <laughs> คุณบีมครับโอ้ยอด I am holder we get it we get it
เฮ้ย
อืออือ
มีเลยของแร่เรานี่
บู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  เฮ้ยบีมไม่สงสัยอะไรเลยเหรอ
ของแร่คล้ายกันนะ
โอ้ย
ก็เหมือนกัน
คุณบีม
เป็นแค่สถานที่
คุณฆ่าผม
ความเยอะน้อย
ของเล่นอาจจะเหมือนกัน
อ๋อแล้วคุณออกัสหายไปไหน
แล้วแต่ที่ว่าแบบมันจะมีงาน special มาอย่างเงี้ยโทน
คุณออกัสอยู่ไหมครับเนี่ย อ้าวคุณออกัสไม่ได้อยู่ในเซิร์ฟแล้ว
อวตาร อย่างเกมก็มีกังฟูแพนด้า
อืมทำไมคุณเขาคุณเก่งจังเลยครับคุณบีม อืมคุณ อ๋อครับ เออผมขอดู skin ปืนคุณหน่อย คุณใส่ skin ปืนยังครับ
ดีกว่าฝนเพราะว่าเราดูพยากรณ์อากาศด้วย
ใช่ bonus round ก็คือเราต้องฆ่าฟันกันเองครับ เราต้องฆ่าฟันกันเอง
แดดออกและอีกสี่วันที่เหลือฝนตกพายุเข้าหมดเลยเว้ย
ก็คือเราต้องฆ่าแกงกันเองครับ นั่นแหละครับ คือรอบ bonus round ครับ
ตอนนี้ร้อนมากเดี๋ยวขออนุญาตหาอะไร
ใช่ แล้วก็ค่อยล้านคนอื่นตอน โอ้ อันนี้เป็นการแข่งขันของ murder นะครับ ซึ่งผมจะพยายามหลีกเลี่ยงสังคมนะครับ เพราะว่าผมกลัวเขาโดนฆ่า โอ้โห ท่านผู้ชมปาผมมาถึงผมก็ตายเลย มาบูบู ผมโดนฆ่านะครับ อือหือ โอ้ ตอนนี้ผมเวลสี่สิบแล้วครับ ดีมาก epic เดี๋ยวผมดูคุณบีมบีมดีกว่า อู้ ผมเจอค้อนสายลุงด้วยครับ ทุกคนเป็น murder หมดเลย
ไหนแล้วแต่
จริงเหรอครับ อืม ตอนนี้คุณถือ shark saw อยู่นะครับ ดูนี่ครับ จะมีใครฆ่าคุณหรือเปล่า อุ้ย อู้ ตรง ตรงนู้นครับ มี มีมีดอยู่
แหมมึงอายุเท่าไหร่ก่อน
เออ
อู้
มึงอายุเท่าไหร่ก่อน
ใช่ครับ คุณไม่เจอคนเลย ผมดูคุณอยู่เหมือนกัน โอ้ ท่านผู้ชม ฆ่าเลยครับ ฆ่าเลยครับคุณ โอ้ เรียบร้อย คุณชนะแล้ว ทำไมคุณชนะตลอดเลย
ตอนนี้เรากำลังจะมาเล่นเครื่องเล่นปีเตอร์แพนกันนะคะมิงมิงบอกว่าที่นี่คือ
ใช่ครับ มัน easy มาก ถ้าเขาหน้าผมได้เป็น murder ผมสัญญาว่าผมจะฆ่าคุณคนแรก แบบแบบเปิดเผยนะครับ
สำหรับใครที่รอแถวยาว
ใช่ครับ เขาบอกว่าโหดร้ายป่าเถื่อนนะครับ
อันนี้คือเป็นแอปสำหรับเครื่องเล่นไหนที่มี wait time ที่ค่อนข้างยาวคือรอนานหน่อยเนี่ยเขาจะมีแอปที่ชื่อว่า Disney Play นะคะ เอาไว้สำหรับให้เราได้เล่นเกม
ใช่ครับ ฮาเลย
อ๋อเป็นแบบตอบคำถามอะไรอย่างเงี้ย
แล้วถ้ามันฮาจริงผมก็ว่าน่าจะเป็นจริงครับ ผมถ้าผมเป็น murder ล่ะ
ทั้งหลาย มันเอาไว้เล่นกับเพื่อนแหละตอนนี้ทำไมพี่โจว่าไงพี่โจ ใจใจอะไรบางอย่าง
ใช่ครับดูจากรอยหน้าผมก็รู้แล้ว ซึ่งตอนนี้คอมผม เหมือนดูเหมือนว่ามันจะดับไปแล้ว แต่มันยังไม่ดับครับ
ตาหนึ่งชั่วโมง
อันนี้ไงเนเวอร์แลนด์ดูน้ำที่แบบว่าสุขสว่าง
ใช่ครับ
พี่โจถามว่าคือใครเนาะ
ใช่ครับ ตอนนี้ไม่มีใครโหวตเลย โอเค มา loading map แล้วครับ
เคยดูปีเตอร์แพนไหม
นี่คุณรู้ไหมครับว่าคุณสามารถตั้งชื่อสัตว์เลี้ยงคุณได้
แล้วเวนดี้ก็มีน้องอีกสองคน
ครับ โอ้ว่าสัตว์สัตว์เลี้ยงนี่ผมกว่าจะสุ่มได้นะครับ ยากมากเลยนะครับ มีดมีดที่คุณใช้อยู่ก็ด้วย ปืนที่คุณใช้อยู่ก็เหมือนกันครับ เฮ้ย ใครคือโกโจ โอ้ ผมไม่ได้เป็นครับ ใครคือโกโจถามหน่อย เอเชียใช่ไหม อืม ผมปีน ผมปีนขึ้นไปข้างบนนะผมตอนนี้ผมกำลังปีนขึ้นไปบนรถบนรถเครน นี่กำลังปีนขึ้นไปบนรถเครนครับ แล้วก็ จะโดดลงมาในสามสองหนึ่งครับ แล้วคุณเตรียมตั้งรับผมได้เลย
อืม
แล้วคุณอยู่ไหนครับเนี่ย
นี่ ผู้ชาย โอ๊ตไงบินผ่านลาตินไง อ่า
โอเคครับผมเห็นคุณแล้วโอ้โห และตอนนี้นะครับผมก็เดี๋ยวผมจะเต้นอยู่ข้างบนนะแล้วคุณคอยดูผมนะผมจะเต้นอยู่ข้างบนนะ นี่บนรถเครนครับคุณเห็นผมไหมบนรถเครน
เยอะจังวะคนเยอะมากนี่ขนาดว่าแบบคนน้อยสำหรับเขาแล้วนะเอาล่ะตอนนี้เราอยู่หน้า Haunted Mansion ค่ะเราจะไปเที่ยวบ้านผีสิงกันทุกคนกลัวไหมคะ
ตอนนี้ผมกำลังจะเต้นนะ
ใช่ก็มีอะไรก็ใส่แบบแต่งตัวบิกินี่บิกินี่ แซ่บอ่ะ
ทำไมมันทับอีแดนไม่ได้
เด็ก แต่ก็ยังไม่แก่ใช่ป่ะอืม
แล้วคุณอยู่ตรงไหนครับเนี่ยอู้
แล้วก็สะดุ้งตื่นมีม้า
โอ้คุณ คุณคุณกำลังขึ้นมาใช่ไหมครับโอเคคุณขึ้นมาแล้ว แล้วคุณอย่าดันผมอย่าดันผมไม่รู้ผมจะดันคุณ อย่าอย่าคุณอย่าดันผม โอ้โอ้โอ้ murder โอ้ โอ้โอ้โอ้อย่าโดดลงมาอย่าโดดลงมาพี่บิ๊มอย่าโดดลงมาอย่าโดดลงมา อย่าบีมอย่าโดดบีมอย่าโดด
ยอม
อ๋อโอเคโอเคครับมีคน murder อยู่ข้างล่างครับโอเคเรียบร้อยผ่านครับ
แต่ว่ามันก็มีความสุข
โอ้โห
แต่ก็ไม่ได้บอกว่าจะไม่มี
เชิร์ฟนี่ไม่ไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับไม่ไม่ได้ทำอะไรเลยจริงๆครับ
ตอนมันไม่มีก็ก็ก็มีความสุขดี
ได้ครับ โอ้
เราไม่อยาก
ใช่ครับ ใช่ครับเพราะพวกเราเป็นขี้คุกโอ้ไม่ใช่ <laughs> เดี๋ยวๆอ่าอ่ะผมเลือกคุกครับ ใช่ครับ ปกติผมก็จะเลือกคุกอย่างเงี้ยครับ โอเค สมจริงครับโอ้แล้วตอนนี้แหลกมากนะครับแหลกแหลกแหลกมากครับแหลกมาก
ไรที่นั่งดูผีแบบเพลินๆไม่มีอะไรน่ากลัว
โอ้โหทำไม สิบหกเปอร์เซ็นต์มันไม่เป็น murder
เหมือนได้นั่งพักเพราะว่า
คุณ คุณอยู่ข้างนอกเหรอครับ อู้ผมเห็นคุณ คุณคุณเดี๋ยวนะคุณถืออะไรสักอย่างหนึ่ง ผมเห็นคุณถืออะไรสักอย่าง แล้วคือข้างนอกผมว่าผมไม่ปลอดภัยแล้ว อยู่ไหนครับโอ้โอ้อยู่นู่นครับผมเห็นแล้วผมเห็นแล้วผมเข้าผมเข้าผมเข้าตามคุณเลย ผมผมผมเข้าคุกแล้วเฮ้ยมันมันจะมีทางเชื่อมอยู่ตรงคุกอ่ะอันนี้โอ้โหโรงอาหาร ไปไปไปเฮ้ยบีมบีมครับมาคุณบีมครับมานี่ก่อนมานี่ก่อนคุณบีมคุณบีม ครับโอเคครับ อ้าวทุกคนเงียบหน่อยแจกจ่ายอาหาร มามารับยาที่ช่องสามอุ้มไม่ใช่ครับ <laughs> เดี๋ยวผมไป โอ้โอ้ไม่ใช่ตกใจครับบาคอนนี่เอง
ตอนนี้เรากำลังมองเครื่องเล่นอัน
อู้
ที่ชื่อว่า Splash Mountain ที่จะไม่เล่นอีกแล้ว ไม่ใช่
อู้โอ้ตอนนี้เขากำลังเฝ้าปืนอยู่ครับตอนนี้ murder กำลังเฝ้าปืนนะครับผมอยู่ข้างนอกนะ เฮ้ยเฮ้ยเขาปาไม่โดนผมเลย ปาไม่โดนผมวู้ คุณคุณอย่าออกมาคุณอย่าออกมาคุณคุณล่อให้ผมหน่อยล่อให้ผมหน่อย ล่อล่อล่อคุณคุณล่อให้ผมหน่อยล่อทางประตูเดี๋ยวผมหยิบเดี๋ยวผมหยิบปืน เฮ้ยคุณคุณล่อโอ้โหไม่ทันนะผู้ชม
เพราะว่าแบบอยู่ไม่ได้เลยก็เลยคิดว่าวันนี้น่าต้องไปไม่เล่นแน่
แทมโบลินโอ้มันแหลกท่านผู้ชมแหลกมากครับผมก็จะจุกอย่างเงี้ยแหละ
ที่ชื่อว่า Tom Sawyer Island ถ้าถามว่าคืออะไรไม่รู้เหมือนกัน
ผมจะไม่หลงกลเขาเด็ดขาดนะครับผมจะไม่หลงกลเขาเด็ดขาดผมจะไม่เข้าไปนะครับ ผมจะไม่เข้าไปวิธีการจุ๊บแบบใหม่เฮ้ยโอ้โหเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวพี่พิมระยะเดี๋ยวนะระยะห่างมากเลยนะครับท่านผู้ชมเมื่อกี้ระยะห่างมาก โอ้ผมตายแล้วท่านผู้ชมเดี๋ยวดูหน่อยสิมีใครโอ้ ตอนนี้ค้อนสายลุงกำลังอยู่ในห้องนะครับซึ่งเขากำลังหาทางออกมา และตอนนี้นะครับเหมือนเขาว่าเขาจะออกมาแล้วแต่ว่าเขากลับเจอ murder ครับ ใช่ครับ
อันนี้ก็คือข้ามมาจากตรงนั้น มาตรงนี้ก็คือน่าจะให้เดินเที่ยวลงเกาะตรงกลางนี้นะคะ จริงเปล่า
ก็ถ้าใครชอบคลิปของผมนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับแล้วก็ อย่าลืมกดดุ้งดิ่งนะครับเพื่อจะไม่ให้พลาดคลิปของผมนะครับอันที่จริงก็ไม่ต้องกดกันก็ได้นะครับเพราะว่าก็ไม่ได้หวัง sub อะไรอยู่แล้วนะครับแต่ถ้าถ้ามีอะไรติดขัดภาพไม่ชัดหรือว่าเสียง เบายังไงนะครับก็ ไปบอกที่แชทด้านล่างได้นะครับแล้วก็อย่าลืมไปกดติดตามช่อง บีมบอย Channel ครับแล้วก็ช่องอ่า อืมชื่อช่องอะไรนะ อืมชื่อเหมือนช่อง อ่า ไม่ใช่ครับอ่าเป็นช่องคุณออกัสนะครับ อืมผมไม่รู้ชื่อช่องอะไรนะครับเหมือนจะชื่อช่องเดี๋ยวถ้าวันไหนนี่ผมผมจำชื่อช่องได้เดี๋ยวผมมาบอกแล้วกันนะครับ ก็สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ